สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศ พยากรณ์อากาศประจำวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลักษณะอากาศทั่วไปมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม ประเทศไทยมีการอ่อน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนลดลงในระยะนี้ อันหนึ่งในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนเพิ่มขึ้นสำหรับประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนน้อย ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงขอให้ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังในช่วงในช่วงวันที่ สามถึงหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรือเล็กควรออกจากฝั่ง พยากรณ์อากาศตั้งแต่บ่ายวันนี้จนถึงบ่ายวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งร้อยละสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดอำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี นครสวรรค์ และอุทัยธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละยี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งร้อยละยี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลอันดามันตอนบนมีมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกอากาศจากวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช จบลงฟ้าพยากรณ์จากสำหรับวันนี้แต่เพียงเท่านี้ กับผมนายสปน เจะมะ สวทได้ลารายงาน